ายพร้อมกันตอนนี้มันจะทำไงวะมันบอกกูตายตาม มันพูดเฉยเลยนะบอกกูตายตามจริงๆทำไมกูทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อแม่กูทำอะไรไม่ได้จริง แล้วมันรู้ตัวเลยว่าสมบัติที่พ่อแม่ให้กูไว้กูก็รักษาไม่ได้แน่นอน มันพูดอย่างนี้เลยนะ ผมบอกโอ้โหอย่างนี้เลี้ยงลูกผิดแล้ว เลี้ยงลูกผิด อย่างเราดีกว่าสบายๆให้มันวิ่งล้มระเนระนาดหัวล้างข้างแตก ไปคิดเยอะ มันจะแก่ชีวิตนะ หลักสูตรนี้ ผมแน่ใจและก็มั่นใจว่า มันน่าจะเป็นหลักสูตรแรกในชีวิตของท่าน แล้วน่าจะเป็นหลักสูตรสุดท้ายในชีวิตท่านด้วย ถ้าไม่เจอผมอีก ทำไมอ่ะก็ถามเล่นๆนะ ตั้งแต่เริ่มทำงานวันแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยลองนั่งคิดย้อนไปดิว่ามันมีหลักสูตรการอบรมหลักสูตรไหนบ้าง ที่ไม่ได้พูดถึงงานเลย พูดถึงเรื่องเราอย่างเดียว มีไหม ไม่มี 100% คืองานใช่ไหม ถ้าโรงพยาบาลหนีอะไรไปบ้างหนีไม่พ้นคือหนึ่ง เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ใช่ไหม สองเรื่องการรักษาพยาบาล สาม เรื่อง ESB พัฒนาพฤติกรรมบริการสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งโรงพยาบาลทั่วประเทศอบรมมาหลักสูตรนี้ตั้งแต่ปี 40 จนถึง 60 ผมก็ไปมาทั่วประเทศ ยังไม่เห็นเป็นเลิศสักทีเลย แล้วมันพัฒนา ESB อะไรวะ 20 ปียังไม่เป็นเลิศอีกเหรอ ยังไม่พอเกี่ยวกับงานก็อีกอะไรบ้าง5 2 สะสะ สะสม หมักหมม เต็มไปหมดเลย5 2อะไรกันก็ไม่รู้ จะอบรมอะไรกันนักหนา เต็มไปหมดเลยไม่มีแต่เรื่องงานไม่มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเลยทั้งที่เรื่องสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราทำไมอ่ะก็ถ้าคนมันดีทุกอย่างดีหมดจริงไหม จริงป่ะ คนดีทุกอย่างดีหมดต่อให้ระบบห่วยก็บริการดีถ้าคนบริการบริการดี จริงหรือเปล่า แต่ต่อให้ระบบดีขนาดไหนถ้าใจคนไม่บริการอย่าฝันว่าจะบริการดี อย่างนั้นไม่มีทาง เพราะอะไรก็เพราะว่า คนมันไม่อยากบริการก็คุณลองนึกตัวคุณดิเอาง่ายๆเลยวันไหนที่อยากทำงานคุณรู้สึกไหมว่าวันนั้นมันเร็ว แป๊บๆหมดวันแล้วอะไรวะจบแล้วไม่เรียนจังวะก็เราอยากทำงานไงแต่วันไหนไม่อยากทำงานอะ อะไรวะกูทำกันทั้งวันเพิ่งเที่ยงเองเหรอ <laughs> เหนื่อยนะเมื่อไหร่หมดวันทันทีวะไม่วันมันยาวนานขนาดนี้แปลกดีนะ เพราะเราทำงานมันเพลินเพลินได้ดูไม่สนใจเวลาเวลาก็เดินปกติแหละแต่เราไม่สนใจมันไง แต่ตอนที่เราเบื่อไม่อยากจะทำอะไรมันสนใจแต่เวลามองแต่เวลา ทำให้มันเครียดทำให้มันลำบาก เวลาคุณมีความสุขคุณเคยมองเวลาเวลาไปเที่ยวอ่ะ 10 โมงนะเที่ยงกันนะ2 โมงนะไม่เคยมองอ่ะโอ้เที่ยวหมดวันละ แต่ตอนทุกข์อ่ะ ดูอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะเที่ยงวะเมื่อไหร่จะบ่ายโมงยังไม่หมดชั่วโมงเหรอเวลามันทุกข์อ่ะมันจะมองเวลามันเลยทำให้เวลามันช้า อย่าไปสนใจ นะทำใจสบายๆ ถ้าตั้งใจฟังตั้งแต่เริ่มต้นพูดตัวนี้จนจบ4 โมงเย็น รับประกันเลยชีวิตท่านเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที รับประกัน มีข้อแม้ข้อเดียวเท่านั้นถ้าอยากจะทดสอบว่าจริงอย่างที่คุยไหม เพราะหลักสูตรนี้เขาได้รับการขนานนามจากทั่วประเทศนะว่าเป็นหลักสูตรที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงคนได้ภายในวันเดียว คนนั่งงง จริงเหรอ แม่ปิด เปลี่ยนเลยมึงจะมาเปลี่ยนกูวันเดียว อ้าวไม่เจ๋งจริงมันไม่ได้รับการล่ำลือไปทั่วประเทศหรอกหลักสูตรที่อบรมตั้งแต่เฉพาะหลักสูตรนี้นะอบรมตั้งแต่ปี 40 จนถึง 60 นะคุณคิดดูดิ เป็นแสนคนนะที่ผ่านหลักสูตรนี้ไปอ่ะแล้วเปลี่ยนจริงๆแต่มีข้อแม้ข้อเดียวถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าไอ้ที่เขาล่ำลือมันจริงไหมมีข้อเดียวเท่านั้นคือ ต้องมีสมาธิตั้งใจฟังตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้จนจบ4 โมงเย็น แค่นั้นแหละข้อเดียว อย่ามานั่งดูโทรศัพท์อย่ามานั่งมัวแต่คิดไปคิดมาฝนจะตกไหมว่าผ้ากูเก็บยังวะลูกกินข้าวยังไม่สนใจ เอาในห้องนี้อย่างเดียวแล้วก็ฟังฟังฟังคิดคิดฟังคิดฟังคิดไปเรื่อยๆ ดู นะดูใครตัวมันนะมีสมาธิดีๆนะ อยู่บ้านแค่นี้ไม่ต้องห่วงมากหรอกผมทิ้งบ้านมาเป็นอาทิตย์ผมยังไม่ห่วงบ้านเลย ท่านจบท่านจะกลับได้ผมอยู่ที่นี่อยู่สงขลาได้10 วันนะ ผมไม่ได้กลับบ้าน10 วันนะ ห่วงปะก็ห่วงนะแต่ไม่ต้องห่วงที่บ้านก็ดูแลกันได้ อย่าไปคิดเยอะ เหมือนงานน่ะห่วงงานก็จริงแต่อย่าห่วงมากจนกระทั่งทิ้งงานไม่ได้ทำไมถ้าเราตายเขาหาคนทำแทนได้เหมือนกัน อย่าไปคิดมาก ไม่ได้งานที่จริงไม่ได้ต้องดูแลไม่ได้ต้องไม่เป็นบ้าไอ้พวกนี้บ้า ไม่ใช่ทำงานเก่งหรอกบ้า บริหารงานไม่เป็นไงวะเสาร์อาทิตย์หยุดอยู่บ้านก็อยู่ครอบครัวดิเอารุ่งในงานมั่วหมดชีวิตที่ทำงานไม่ทำมัวแต่นั่งเล่นไลน์เล่นแชท พองานไม่เสร็จหอบไปกลับบ้านลูกจะเล่นด้วยจะให้ลูกจะทำงานอยู่ ลูกบอกแม่อยู่ที่บ้านแม่เป็นแม่ไม่ใช่เป็นพยาบาล อะไรก็ตามลูกเบื่อซะบ้างผัวกลับมาอยากจะกอดวิ่งนะอยากจะกอดไปล้างมือก่อนโอ้โห กูอยากจะกอดมึงตอนนี้ให้กูไปล้างมือพอล้างเสร็จให้ปั๊บก่อนแล้วกูหมดอารมณ์ก่อนแล้วกูอยากนอน เมื่อกี้กูมีอารมณ์ก่อนให้กูก่อนให้กูไปล้างมือพอล้างเสร็จกูหมดลมแล้วอยากจะนอนปัดโธ่อารมณ์อร่วยกันหน่อยเถอะอะไรบางอย่างอย่าไปคิดเยอะ ทำไม่รู้ไม่ชี้ซะบ้าง หลักสูตรนี้ชื่อหลักสูตรว่า จำไว้ว่าความสุขเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าทัศนคติไม่ดี ดังนั้นถ้าใครก็ตามที่ไม่มีทัศนคติที่ดีคุณจะไม่เจอความสุขในชีวิต ถ้าอะไรที่เป็นลบหมดนะทุกทั้งชาติ และจะเป็นคนอมทุกข์ตลอดชีวิตเพราะชีวิตเรามันมีทั้งลบและมีทั้งบวก เหมือนน้ำน่ะมันอยู่ในครึ่งแก้วเราจะมองว่ามันเหลือน้ำครึ่งแก้วหรือมันเหลือน้ำตั้งครึ่งแก้ว อยู่ที่คุณมอง เหลือน้ำตั้งครึ่งแก้วมีกำลังใจ แค่ครึ่งแก้วเองหมดกำลังใจ ใช่ไหม เรามีเงินเดือน10,000 กว่าบาทโอ้โหโชคดีกว่ากรรมกรบางคนที่มีเงินเดือนแค่ 3-4 พัน แค่เนี้ยกลับไปมองเพื่อนก็ใช่สิกูไม่มีผัวรวยอย่างมึงเนี่ย แล้วก็ใช่สิทำไมล่ะ ใช่สิมีผัวรวยมึงนี่บ่นทำไมมึงก็หาผัวรวยบ้างดิ ไม่มีปัญญาจะหาผัวรวยแล้วจะมาคิดทำไมล่ะ มันก็ใช่สิก็ใช่สิเพราะก็ใช่สิทีไรใจมันห่อเหี่ยวไหม แล้วจะไปก็ใช่สิทำไม อย่าไปก็ใช่สิถ้าไม่รู้ไม่ชี้นะ หัดมองคนที่ต่ำกว่าถ้ามันอย่ามองคนที่สูงกว่า ได้มีกำลังใจ มองคนสูงกว่าเราท้อแท้ทุกที เปิดเฟซมาเดี๋ยวคุณก็ท้อแท้เองโอ้โหคนนี้ก็หยิบเงิน3 ล้านคนนี้ก็ขับเฟอร์รารี่คนนี้ก็ขับลัมโบกินี่คนนี้ก็ซื้อรถปอร์เช่โอ้โห กู13,000เงินเดือน มอไซค์โนวากว่าจะซื้อได้หืดขึ้นคอ 36,000 ไปมองเขาทำไมไม่ต้องไปมองหรอกอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสกับชีวิต อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและจะมีความสุข บ้านเราไม่จำเป็นต้องมีรถก็ไม่ต้องมีก็ซื้อมอเตอร์ไซค์พอ ไม่ได้ข้างบ้านมีเราไม่มีไม่ได้ และข้างบ้านเขาใช้เราซื้อมาจอด ซื้อมาเพื่ออะไรซื้อมาจอด ไม่ได้เดี๋ยวน้อยหน้ามัน จะไปน้อยหน้ามันทำไม ก็มันต้องไปต่างจังหวัดไกลก็ต้องขับรถเก๋งเราอยู่แค่นี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาบื้นตกเกียร์สองบื้นยังไม่ได้กระแทกเกียร์สามแล้วเหยียบเบรกถึงโรงพยาบาลแล้ว แล้วจะซื้อรถเก๋งเพื่ออะไรผมไปต่างจังหวัดผมเจออย่างนี้เยอะนะผมปลงอ่ะ เดินหน้าบ้านเลยนะยืนเรียนหน้าบ้านแล้วเดินอย่างเงี้ย ผมนับเลยนะเดิน 129ถึงประตูโรงเรียนเขาเป็นครู จากหน้าบ้านเขาเนี่ย เดินเงี้ย129ถึงประตูโรงเรียน รถจักรยานก็ไม่ได้ใช้ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ใช้ รถเก๋งก็ไม่ได้ใช้ แต่ซื้อรถเก๋งจอดไว้ที่บ้าน ซื้อทำไมอ่ะรถคันแรก เขาให้ซื้อรถคันแรกใช้สิทธิ์เดี๋ยวเสียสิทธิ์ วันๆไม่ทำอะไรตื่นเช้ามาเลิกผ้าคลุมออก แล้วก็สตาร์ท อุ่นเครื่อง10 นาที ดับคลุมผ้าแล้วก็เดินไปทำงาน ตลกไหมชีวิต เย็นเดินกลับมาเปิดผ้า อุ่นเครื่องมา10 นาทีเสร็จปั๊บพลุ่มขึ้นนอน ทำทุกอาทิตย์ออกจากบ้านเดือนละครั้งไปไหนเติมน้ำมัน ขับไปเติมน้ำมันซื้อรถมาทำไมวะ บ้าหรือเปล่าชีวิตคนไทยโอ้แล้วเป็นหนี้ทำไมได้6-7 แสนวะโธ่เอ้ย ด้วยความที่ว่าข้างบ้านเขามีไม่มีเดี๋ยวจะน้อยหน้าเขาแค่เนี้ย โอ้ชีวิตคนไทย แล้วเมื่อไหร่จะหมดหนี้สักทีอะ ทำให้มันง่ายๆนะชีวิตอ้าว ตั้งใจฟังดีๆนะตัวใครตัวมันทีเดียวแล้วไปเลยนะเพราะอะไรก็พรุ่งนี้มันของรุ่นสามเขาอะเราต้องไปทำงานเองก็สลับกันมาตัวใครตัวมัน นะ เราจะพัฒนาสติที่ดีได้มันมีหัวข้อแบบนี้แต่ก่อนจะไปหัวข้อนี้เอาคำนำก่อน เราจะพัฒนา ทัศนคติเราให้ดีได้มันต้องอยู่ที่เริ่มต้นจากการสร้างพลังในตัวเองก่อนคำถามก็คือว่า แรงพลังของเราอยู่ที่ไหน เราจะมีพลังเพื่อจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จและ ได้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ตามเป้าหมายเช่นอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีครอบครัวอุ่น อยากจะมีชีวิตที่ดี มันก็ต้องมีพลังครับ อย่างรถน่ะจะถึงเชียงใหม่เร็วหรือช้ามันขึ้นอยู่พลังของรถใช่ไหม ถ้ารถมันพลังดีก็ถึงเร็วพลังช้าก็ถึงช้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ10 กว่าวันกว่าจะถึง ถ้าเป็นรถยนต์เฟอร์รารี่วิ่งได้350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็แค่วันเดียวก็ถึงแล้ว มันอยู่ที่พลังของมันด้วยแรงพลังของมนุษย์อยู่ที่ไหน นี่ถามเรื่องตัวเองนะไม่ถามเรื่องคนอื่น หลักสูตรวันนี้ฟังแล้วให้คิดถึงตัวเองอย่างเดียวไม่ต้องคิดถึงชาวบ้านเลย ไม่ใช่นั่งฟังผัวน่าจะมาเรียนนะไม่ต้องคิดถึงชาวบ้านเขาเอาตัวเองก่อน แล้วถ้าอบรมจบปั๊บเห็นว่ามันดี ก็ไปบอกเพื่อนให้มาเรียนซะหรือก็ไปบอกโรงพยาบาลอื่นที่เรารู้จักว่าเนี่ยอบรมหลักสูตรที่ดีจังยังไม่ดีแกไปเลยไปติดต่ออาจารย์เลยเชิญอาจารย์มาเลยอบรมดีมากคอยบอกไปหาคนอื่น หรือถ้ามันอยากได้จริงก็บอกพี่ธนศักดิ์บอกว่าพี่จัดอีกรุ่นนึงได้ไหม เป็นรุ่นของผัวเมียพวกเรานี่แหละมาเรียน ก็ครูเปลี่ยนแล้วผัวกูไม่เปลี่ยนนะมาฟังเรื่องนี้เปลี่ยนนะมั่งครอบครัวจะได้มีความสุข ถ้าผัวไม่มีก็ให้เอาพ่อแม่มาก็ได้ เอาพี่เอาน้องมาเรียนก็ได้เพราะถ้าพ่อแม่ได้ความคิดดีๆพี่น้องได้ความคิดดีๆครอบครัวก็มีความสุขอยู่ดีอ่ะ จัดไปเลยอีกรุ่นนึงก็ได้แค่นั้นนะไม่ต้องคิดมาก ไม่ซีเรียสและตอนนี้ยังโชคดีอยู่เพราะว่าผมไม่คิดค่าบรรยาย ไม่มีค่าบรรยายไม่มีค่าทำหลักสูตรซึ่งปกติแล้วผมจะต้องบรรยายวันละแสนนะค่าตัวผมอะ ผมไม่ได้บรรยายฟรีอย่างนี้นะ ส่วนสติงฟ้าไม่ต้องพูดถึง งบประมาณจัดอบรม3รุ่นก็ 50,000 กว่าบาทเอง มันแสนเสริญเลยเหรอ ผมเอาไปคิดกับเอกชนนู่น ทำไมก็เอกชนก็ความรู้ผมไปสร้างธุรกิจได้เป็น100 ล้านอ่ะ ให้ผมไปสอนเซลล์100 คนเซลล์100 คนทำยอดให้ขึ้นบริษัท10,000 คนน่ะ มันก็ได้ตั้ง10มันก็ได้ตั้ง10 กว่าล้านแล้ว เขาคุ้มแล้วเชิญผมไปแค่100,000แต่ราชการไม่ถึงหรอก ตามยถากรรม ตามยถากรรมราชการ ทำใจพ่อบอกว่าถ้าไปบรรยายหน่วยงานราชการก็ทำใจเถอะลูก ถือซะว่าไอ้ส่วนที่มันไม่ได้อ่ะ ช่วยชาติไป พัฒนาคนในชาติไปลูกเอ้ย ผมก็ครับก็ตามสนองนโยบายพ่อ เอกชนต้องคิดหนักๆหน่อยเพราะว่าเขาเป็นเอกชนเขาเป็นกำไร ไม่ต้องคิดเยอะเขาลงทุนน่ะ ส่วนราชการไม่มีก็ไม่มีก็ไม่มีมีมากมีน้อยก็ไปให้เขาเถอะทำไปได้แต่หลักสูตรนี้ทำฟรีเลยนะที่ฟรีเพราะอะไรเพราะว่าหาบุญให้พ่อ เริ่มทำหลักสูตรนี้ตั้งแต่ปี 40 พ่อครบ 70 ปีพ่อบอกว่า 75 ปีมันตายอายุขัยมนุษย์พ่อขอหาบุญ 5 ปีสุดท้ายก่อนตายแล้วกัน ช่วยพ่อหน่อยหลักสูตรไหนคิดเงินก็คิดไปหลักสูตรนี้อย่าคิดแล้วกันอบรมฟรีให้ทั่วประเทศ ผมก็ตะเวนอบรมกันกับพ่อกับแม่ตั้งแต่ปี 40 จนกว่าพ่อจะตายจนทั้งปี 49 มันก็หยุดเพราะว่าตรวจเจอว่าพ่อผมเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก ระยะสุดท้าย สแกนมาทั้งตัวไม่มีสีขาวกระดูกเลยดำหมด ก็เพิ่งเจอตอนนั้นพอเจอเสร็จก็ประคับประคองแล้วก็บรรยายอยู่นะแต่ก็ทำคีโมบ้างก็ทำรักษาไปเรื่อยอยู่ไปอีกปีหนึ่งก็มาเสียตอนกันยา 50 นะฮะ พอพ่อตายก็นึกในใจจะเลิกเพราะว่าหลักสูตรนี้พ่ออยากได้บุญ แต่ก็คิดไปคิดมาก็มีแม่อีกคนนึง ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ทำหลักสูตรนี้ต่อไปแล้วกันว่าถือว่าหาบุญให้แม่ด้วย ส่วนที่อุทิศไปก็อุทิศให้พ่อเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะทำจนกว่าแม่จะตายแม่ตายก็ยังไม่รู้จะทำต่อหรือเปล่าแล้วแต่เพราะเหลือผมคนเดียวแล้ว อาจจะทำต่อเพื่อหาบุญให้ตัวเองก็ได้ส่วนหลักสูตรไหนคิดเงินก็คิดเงิน ตอนนี้ก็ตั้งเป้าหาบุญให้แม่ก่อน เพราะตอนนี้แม่ก็75แล้ว หมดอายุขัยมนุษย์ จะตายวันไหนก็ไม่รู้ ก็หาบุญไป เต็มที่ สบายใจ อย่าไปคิดเยอะ ที่บ้านผมคุยเรื่องตายเรื่องธรรมดานะ จำไว้นะว่าถ้า75ปีตายไม่ต้องเสียใจหรอก ทำไมอ่ะหมดอายุ เหมือนนมอ่ะหมดอายุแล้วคุณทิ้งถ้าอยากกิน ไม่คุ้ม เสี่ยงกินไปท้องเสียรักษา 30,000 ไม่คุ้มเลย เหมือนกันอย่าไปเสียดายมัน ถ้า40ตาย30ตายควรจะเสียดายเพราะมันยังไม่ถึงอายุขัย มันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่75ปีตายไม่ต้องเสียใจหรอกพ่อผมบอกเลยว่าถ้า75ปีตายไม่ต้องร้องไห้นะทำไมก็พ่อหมดอายุจะร้องไห้ทำไม ไปร้องไห้ตอนยังไม่หมดอายุนนเสียดาย แล้วถ้าเกิน75ไปก็ไม่ต้องร้องไห้เลยทำไมมันได้โบนัส โบนัสน่ะก็ตาย75 78ตายมันได้โบนัสมา3 ปีอ่ะจะเสียใจทำไมมันเกินตายมา3 ปี คุ้มแล้วชีวิตเขาก็บอกอย่างนี้แหละ ก็ทำตาม นั้นคิดถึงตัวเองนะเอาไว้ก่อนแรงพลังเราอยู่ที่ไหน แรงพลังเราอยู่ที่ไหน มีหน้าชีวิตกูไม่ค่อยมีพลังเลย ความสำเร็จอะไรบางอย่างหาไม่เจอสักทีในชีวิตกู ก็มันมีอยู่ที่เรานี่แหละความสำเร็จก็อยู่ที่เราเนี่ยแหล่งพลังเราแหล่งพลังเราอยู่ที่ไหน ที่จะเสริมทัศนคติเนี่ยแหล่งพลังเรามี3อย่างเหมือนกันทั้งโลกไม่มีหน้าไหนไม่มีครับคือ1มโนกรรมคือการกระทำทางใจ2กายกรรมคือการกระทำทางกาย3วจีกรรมคือการกระทำทางวาจา มี3ทางเหมือนกันทั้งโลก เวลาจะทำอะไรก็ใช้มโนกรรมคิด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 ใช่ไหม พอคิดเสร็จลงมือทำใช้อะไรทำ ก็เอากายลงมือทำไงพอกายลงมือทำแล้วต้องมีการขยายงานมีการช่วยเหลืองานจะต้องใช้อะไรทำก็เอาปากพูดไง นี่คือแหล่งพลังซึ่งต้องพัฒนา3อย่างพร้อมกันทีละอย่างก็ไม่ได้ด้วยนะ เช่นบางคนคิดดีมากบุคลิกภาพก็ดีมากแต่ปากหมาก็เห็น น่าคบไหมคนเงี้ย เดินสวนกันอ้าวพี่ยังไม่ตายเหรอมึงทักกูทำไมวะมึงเดินผ่านไปเฉยๆนี่ได้เปล่ามาทักทำไมแบบนี้ว่าไม่เป็นมงคลเลย อย่างเงี้ย บางคนก็คิดดีปากก็ดีแต่บุคลิกภาพมันไม่ดี เจอหน้ากันสบายดีไหม มีปัญหาเงี้ยหน้าตบไหมเธอ หน้าตบไหมใจมันก็ดีอ่ะ พูดก็เพราะแต่กิริยามันน่าตบ บางคนก็กิริยาก็ดีพูดก็เพราะแต่คิดไม่ได้เรื่อง รู้ความคิดมาแล้วโอ้โหคิดได้ไงวะ อะไรคิดอย่างนี้วะแค่นี้เราไม่อยากคบคนนั้นเลยนะเอาง่ายๆถ้าคุณรู้ว่าสมมุติ รู้ความคิดผมว่าผมเนี่ย ไม่กตัญญูพ่อแม่ พ่อแม่ไม่เลี้ยงผมโตมาเอง พ่อแม่มีความสำคัญผมบอกผมไม่เคยคิดอยากจะกราบพ่อแม่คุณรู้อย่างนี้คุณอยากคบผมไหม ขนาดพ่อแม่มึงยังทำได้แล้วกูจะเหลือเหรอ แล้วคุณคิดจะคบเป็นผัวเป็นเมียเหรอ เนี่ยความคิดแค่นี้ปั๊บมันจบเลย เพราะนั้นมันต้องพัฒนา3อย่างพร้อมกันเพื่อมีคุณภาพนั่นจะพัฒนายังไง พัฒนาตามหลักทฤษฎีทรีซาทรีซามาจากไหนก็มาจากมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมนั่นแหละก็เป็นทฤษฎีพอเป็นทฤษฎีมันจะได้พัฒนาง่าย เรียนง่ายใช้ง่ายก็ใช้ทฤษฎีมาจากไหนก็มาจาก 3D ก็มาจากมโนกรรมดีกายกรรมดีแล้วก็วจีกรรมดี ง่ายไป Sound mind sound body sound speech ก็คือมโนกรรมดีกายกรรมดีและวจีกรรมดีเมื่ออบรมครบปั๊บตามหลักทฤษฎีทรีซาจะได้สโลแกนชีวิตว่าจิตแจ่มใสร่างกายสง่าวาจาดี perfect สมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ ดีไหม บุคคลแรกที่อยากให้รู้จักครับก็คือ พระยาโกษาปาน ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตคนแรกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศสเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกัน ในนามของตรงยุคกับพระเจ้าหลุยส์ที่14นะครับ ความฉลาดของพระเจ้าอยู่หัวสมัยก่อนนะก็คือจะส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสกำลังล่าอาณานิคมอยู่ ซึ่งลาวก็โดนเขมรก็โดนเวียดนามก็โดนแล้วแหละแต่ประเทศไทยก็เลยสมเด็จพระนารายณ์ส่งพระยาโกษาปานไปก่อนไปผูกสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องซะ เมื่อเป็นพี่น้องแล้วเขาก็จะได้ไม่มายึดประเทศเราไงเห็นความฉลาดไหมล่ะ แต่ก็เสียบางอย่างให้เขมรไปเสียให้เขาหน่อยเป็นเหมือนเครื่องราชบรรณาการไงเสียดินแดนไปหน่อยแล้วกัน มันก็เลยเหลือแต่ขวาน เหลือแต่ขวานตัวขวาน แต่พระยาโกษาปานก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไปที่ประเทศฝรั่งเศสก็ทำให้กลายเป็นบุคคลที่พระเจ้าหลุยส์ที่14ทรงโปรดเป็นอย่างยิ่ง ถึงขนาดทำเหรียญเป็นที่ระลึกให้เลย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ จากวาทศิลป์ที่มีคุณค่าของพระยาโกษาปาน ตอนที่จะเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทย มีสาวฝรั่งเศสจะตามมาเป็นเมีย3ลำเรือสำเภา คุณดูวาทศิลป์ขนาดไหน อันนี้เป็นเอง นะฮะ มีเวลาก็พยายามเข้าหาประวัติโกษาปานแล้วลองอ่านดูนะแล้วก็จะรู้ว่าโอ้โหเทคนิคการเป็นนักการทูตพระยาโกษาปานนี่สุดยอดของวาทศิลป์จริงๆพูดเรียกว่า คมคายลึกซึ้งแนบเนียน แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เรียกว่าพูดแล้วคนคล้อยตามเห็นด้วย นะฮะฝีมือมากแต่เป็นคนที่คนไทยลืมนะ คนไทยลืม ที่มูลนิธินี้ตั้งชื่อว่ามูลนิธิสถาบันการทูตแบบการทูตเมื่อปี 16 มีคำว่าการทูตเข้ามาเกี่ยวข้องพ่อผมก็เลยนึกถึงพระยาโกษาปานแล้วก็เลยอัญเชิญพระยาโกษาปานมาเป็นเหมือนคุณปู่ประจำมูลนิธิ ก็บูชาบวงสรวงท่านมาตั้งแต่ปี 16 จนถึงปัจจุบัน 44 ปี แล้วก็มีเรื่องแปลกเยอะ แปลกตรงที่ว่าบางทีงานมูลนิธิมันน้อยนะด้วยจากเศรษฐกิจไม่ดีเขางดการอบรมอ่ะ ผมก็ไปยืนหน้ารูปคุณปู่รูปเนี้ย แล้วก็บอกปู่ งานไม่ค่อยมีเลยนะ ถ้าไม่มีงานอ่ะผมไม่มีโอกาสได้พูดถึงปู่นะ คนอาจจะลืม แต่ถ้าผมมีงานเรื่อยๆผมพูดถึงปู่ พระยาโกษาปานไม่ตายจากประเทศไทยแน่ นั้นถ้าไม่มีงานคนลืมแน่ แค่บ่นเล่นๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าฟลุกหรือเป็นจังหวะหรือพยายามสัมพันธ์ช่วยหรือเปล่าไม่ทราบหลังจากนั้นไม่เกินอาทิตย์มีงานเข้ามาทุกที ก็แปลกนะ ไม่รู้คนฟลุกหรือเปล่า บุคคลอีกคนหนึ่งที่อยากให้รู้จักครับก็คือ ร้อยเอกศาสตราจารย์ดร.จิตรจำนงสุภาพเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันอาวุธการทูตและเป็นผู้คิดค้นหลักทฤษฎีสื่อสารที่เราจะเรียนในวันนี้ รูปนี้ถ่ายตอนอายุ79 ปีตอนที่ ถ่ายเสร็จอีกไม่นาน ก็ไปตรวจเจอมะเร็งพอดี ก็อายุ79เสียตอนนั้นเสียตอน80พอดี โชคดีและโชคร้ายในเวลาเดียวกันนะ โชคร้ายก็คือไม่มีโอกาสเจอเจ้าสำนักแล้ว เพราะเสียไปเมื่อปี50แต่ก็โชคดีสองอย่างคือโชคดีที่หนึ่งไม่ได้เจอเจ้าสำนักแต่ได้มีโอกาสเจอเมียเจ้าสำนัก มาสอนด้วยวันนี้ คุณแม่ผม เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิเหมือนกัน แล้วก็โชคดีสองก็คือเจอ Dr.Chompol สุภาพซึ่งเป็นสำเนาฉบับแรก มันก็ยังคง